สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับและนี่ก็คือ 10 อันดับเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดออฟไลน์ คลิปนี้ผมก็จะพามาดูเกมแนวเอาชีวิตรอดออฟไลน์กันบ้าง หลังจากที่เราเนี่ยทำเกมแนวเอาชีวิตรอดออนไลน์มาเยอะแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้ว หรือว่ากำลังมองหาเกมมือถือเล่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูเกมในช่องนี้กันได้นะครับบอกเลยว่าเกมในคลิปนี้คัดมาดีทุกเกมแน่นอน เช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Talking TV ด้วยนะครับ Subnautica เกมแนวเอาชีวิตรอดชื่อดังจากเวอร์ชัน PC นะ ตอนนี้ก็มาลงบนมือถือเรียบร้อยแล้ว เกมนี้จะให้ผู้เล่นรับบทเป็นผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่บนดาวแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยทะเลนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวผจญภัยเอาชีวิตรอดใต้ทะเลที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความสวยงามและก็ความอันตราย เกมนี้เราสามารถฟาร์มของสร้างอุปกรณ์ใหม่ในการเอาชีวิตรอดได้ และเราก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดจากสัตว์น้ำและก็สัตว์ต่างๆในทะเลด้วยนะครับ ซึ่งสัตว์บางตัวก็เรียกได้ว่าใหญ่เบ้อเริ่มมากๆเลยนะ และในบางฉากเนี่ยก็จะโผล่มาให้เราตกใจนะครับ ฉาก jump scare ต่างๆในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ ซึ่งบางทีมันก็จะมีสัตว์น้ำพุ่งเข้ามาโจมตีเราด้วย สัตว์ในเกมนี้ก็จะมีทั้งสัตว์ที่เป็นมิตรกับเราและก็ไม่เป็นมิตรกับเรา อันนี้เราก็จะต้องระวังตัวให้ดี และฉากในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบนิเวศต่างๆนะครับ หรือว่าฉากความสวยงามภายในเกม คือเขาเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เกมนี้เป็นเกมที่เราต้องเสียเงินซื้อนะครับ แต่ว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ การันตีว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ Raft Survival Ultimate พามาดูเกมแนวเอาชีวิตรอดบนทะเลกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราดูเกมแนวเอาชีวิตรอดใต้ทะเลกันไปแล้ว โดยเกมนี้ก็จะให้ผู้เล่นเนี่ยรับบทเป็นผู้รอดชีวิตที่จะต้องเอาชีวิตรอดบนแพที่อยู่บนทะเล และมันก็จะมีฉลามนะครับที่มาคอยทำลายแพเรา และเราก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดไปให้ได้ เกมนี้เราสามารถฟาร์มของ craft ของต่างๆ หรือว่า craft อาวุธ และก็เอาไปใช้ต่อสู้กับฉลามได้ เกมนี้ไม่ได้มีแค่ทะเลอย่างเดียว เราสามารถสำรวจเกาะต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งบนเกาะมันก็จะมีทรัพยากรอย่างเช่นพวกอาหาร น้ำต่างๆนะครับ หรือว่าพวกผลไม้ เราสามารถเก็บแล้วก็เอามาใช้บนแพได้นะครับ ซึ่งแพของเราเนี่ยเราก็จะต้องทำให้มันแข็งแรงนะครับ และก็ป้องกันฉลามที่มาคอยทำลายแพของเรา โดยรวมแล้วเนี่ยเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับ เป็นเกมที่ไม่กินสเปคมือถือ และก็เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆอีกหนึ่งเกมเลยนะสำหรับใครที่สนใจแล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดกันดูได้นะครับ The Sun เกมแนว action shooter Survival ที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้และภัยอันตรายมากมาย ซึ่งเกมนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ซอมบี้อย่างเดียว มันก็จะมีพื้นที่อันตรายด้วยนะครับ อย่างในบางพื้นที่มันก็จะมีทหารที่เป็นศัตรูกับเรา ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องยิงต่อสู้กับทหารที่เป็นศัตรูกับเรานะครับ หรือในบางพื้นที่มันก็จะเต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้ ซึ่งซอมบี้ในเกมนี้ก็จะมีทั้งซอมบี้กลายพันธุ์ สุนัขกลายพันธุ์นะครับ และเราเนี่ยก็จะต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้ ซึ่งในเกมนี้เราก็จะมี NPC เป็นเพื่อนด้วยนะครับ มีทั้งช่วงเวลากลางวันและก็ช่วงเวลากลางคืน เราสามารถฟาร์มของหาอาหาร และก็หาเงินเอาไปซื้อปืนหรือว่าอาวุธมาต่อสู้กับซอมบี้หรือว่าทหารได้นะครับ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดกันดูได้นะครับ เป็นเกมที่เล่นสนุกมากๆเลยนะ Last Stronghold สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ไม่กินสเปคมือถือเล่นง่ายแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ยผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลย โดยเกมนี้ก็จะให้ผู้เล่นเนี่ยรับบทเป็นผู้รอดชีวิตและก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ภายในเมือง เกมนี้เราสามารถฟาร์มของต่อสู้กับซอมบี้สามารถสร้างบ้านป้อมปราการต่างๆของตัวเองได้ และเราก็สามารถพูดคุยกับ NPC ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะมี quest ให้เราทำเรื่อยๆ โดยแต่ละ quest มันก็จะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันออกไป เกมนี้เราก็จะมีโอกาสเจอซอมบี้ใหม่ๆนะครับหรือว่าซอมบี้บอสอะไรแบบนี้ด้วยนะ เกมนี้เราสามารถ craft พวกอาวุธต่างๆมาต่อสู้กับซอมบี้ได้นะครับ ส่วนทางด้านงานภาพของเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาด้วยค่อนข้างดีเลยนะครับ กราฟิกในเกมนี้ก็ดูมีความเรียบง่ายนะครับ เป็นเกมที่เล่นเพลินๆนะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ เป็นเกมที่มันมากๆเลยนะ Earn to Die Rogue เกมแนว Action Survival ที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นเคยกันดี เกมนี้มีทั้งเวอร์ชัน PC และก็เวอร์ชันมือถือ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเนี่ยรับบทเป็นผู้รอดชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้ ซึ่งเกมนี้เราก็จะต้องขับรถและก็คอยชนซอมบี้ในระหว่างทางไปด้วยนะครับ และเราก็จะต้องขับรถไปถึงจุดหมายให้ได้ โดยในระหว่างทางคุณก็จะได้เจอกับอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพวกซอมบี้ พวกกล่องลังต่างๆ ที่มาคอยขัดขวางทางเรา และเกมนี้มันก็จะมีหนอนซอมบี้ด้วยนะครับ ซึ่งหนอนซอมบี้ในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าตัวใหญ่มากๆเลยนะ เราสามารถซื้อรถหรือว่าอัปเกรดรถของตัวเองได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยางติดตั้งอาวุธ หรือว่าติดตั้งอาวุธปืนนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น และด่านในเกมนี้ก็มีเยอะมากๆเลยนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่มีในเรื่องให้เราได้ดูกันด้วยนะ ซึ่งในเรื่องของเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดกันดูได้นะครับ เป็นเกมที่โคตรมันเลยนะ Niffelheim พามาดูเกมแนวเอาชีวิตรอดยุคไวกิ้งกันบ้างนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะให้เราเนี่ยรับบทเป็นชาวไวกิ้งที่จะต้องคอยต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดยักษ์หรือว่าซอมบี้ยักษ์ที่มาคอยทำลายปราสาทหรือว่าโจมตีเรานะครับ และเกมนี้เราก็สามารถ craft พวกอาวุธต่างๆนะครับ สามารถฟาร์มของหาทรัพยากร เกมนี้ก็จะมีในเรื่องของพลังงานความหิวด้วยนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องคอยจัดการและก็บริหารทรัพยากรดีๆนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ งานภาพภายในเกมนี้ก็จะเป็นแนว 2D แต่ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะ ซึ่งใครที่ชื่นชอบเกมแนวไวกิ้งอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดเกมนี้กันดูได้นะครับ The Wild Darkness ในเรื่องในเกมนี้ก็จะกล่าวถึงตัวเอกของเรานะครับที่ติดอยู่ในมิติแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็จะเต็มด้วยสัตว์ประหลาดต่างๆ และเราเนี่ยก็จะต้องคอยฟาร์มของหาอาหารตกปลานะครับ สร้างอาวุธเพื่อมาต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาด และในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดต่างๆมาคอยโจมตีเรา และเราเนี่ยก็จะต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้นะครับ ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อันตรายมากๆเลยนะ เพราะว่ามันก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดออกมานะครับ และเราเนี่ยก็จะต้องคอยเตรียมพร้อมอยู่เสมอนะ เกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ค่อนข้าง hardcore เพราะว่าถ้าเราตุยปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เริ่มเกมใหม่หมดเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเกมแนว hardcore มากๆเลยนะสำหรับเกมนี้ FateZ นี่คือเกมแนวเอาชีวิตรอดมาใหม่ที่ผมอยากแนะนำเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเนี่ยรับบทเป็นผู้รอดชีวิตหลังวันสิ้นโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้นะครับ เกมนี้เนี่ยก็จะให้เราเนี่ยฟาร์มของหาอาหาร สร้างอาวุธเพื่อต่อสู้กับซอมบี้ เกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ เราสามารถทำฟาร์มปลูกผักและตกปลาได้ เราสามารถขับรถนะครับ มีระบบน้ำมันและก็ระบบเปลี่ยนยางด้วยนะครับ มีเขต safe zone การค้าและก็มีภารกิจให้เราทำกันด้วย สามารถว่ายน้ำดำน้ำ และก็สามารถต่อสู้กับซอมบี้ได้นะครับ สามารถปีนป่ายตามพื้นที่ต่างๆ ได้ มีระบบเลเวลแล้วก็ skill ให้เราได้เลือกกันด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่มีความหลากหลายมากๆเลยนะ ตัวเกมมาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่ เราสามารถสำรวจ map นะครับ ฟาร์มของ และก็ต่อสู้กับซอมบี้ภายใน map ได้ ซึ่งซอมบี้ในเกมนี้ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะ และสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดกันดูได้นะครับ Thrive Island เกมแนวเอาชีวิตรอดที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยเอาชีวิตรอดในเกาะที่เต็มไปด้วยภัยอันตรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์ร้ายความหิวต่างๆ เกมนี้เราสามารถสร้างบ้านตัดไม้ craft ของสร้างอาวุธต่างๆ ได้นะครับ แต่ว่าอาวุธที่เรามีเนี่ยมันก็จะมีวันพังด้วย ซึ่งเราก็จะต้องรักษาอาวุธของตัวเองให้ดีนะครับ เกมนี้เราสามารถสำรวจสถานที่อย่างเช่นพวกถ้ำภูเขาไฟป่า หรือว่าภูเขา ซึ่งสัตว์ในเกมนี้ก็มีหลายชนิดมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกช้างหมาป่าอะไรอย่างนี้นะ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้าง hardcore และก็ค่อนข้างท้าทายมากๆเลยนะครับ มีทั้งช่วงเวลากลางวันและก็ช่วงเวลากลางคืน เกมนี้เป็นเกมที่มีระบบแบบ dynamic เลยนะครับ งานภาพกราฟิกในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสีเงาต่างๆนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ARK Ultimate Mobile Edition สำหรับเกมนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนก็น่าจะรู้จักเกมนี้กันอยู่แล้วสำหรับเกม ARK Mobile เกมนี้ก็จะให้ผู้เล่นเนี่ยเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยความอันตราย ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ ความหิวต่างๆนะครับ หรือว่าคนด้วยกันเอง ซึ่งเกมนี้ก็จะมีทั้งโหมดออนไลน์และก็โหมดออฟไลน์เลย เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ หรือว่าใครที่ไม่อยากเล่นกับเพื่อนก็สามารถไปเล่นโหมดออฟไลน์ได้ เกมนี้เราสามารถสร้างบ้านสร้างที่พัก สามารถ craft อาวุธเอาไปต่อสู้กับพวกไดโนเสาร์หรือว่าต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้ และจุดเด่นหลักของเกมนี้ก็คือการจับไดโนเสาร์มาเลี้ยงนั่นเองนะครับ ซึ่งไดโนเสาร์แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความยากในการจับด้วยนะครับ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่มีทั้งโลกใต้ทะเลและก็โลกบนบกนะครับ ซึ่งในใต้ทะเลมันก็จะมีพวกฉลามอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เกมนี้มาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่เลยนะครับ เราสามารถสำรวจ map ได้ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำธารป่าหรือว่าภูเขา และเกมนี้ก็เป็นเกมที่มีการอัปเดตบ่อยมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม map ใหม่ๆเข้ามา หรือว่าพวกของใหม่อะไรอย่างนี้นะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆอีกหนึ่งเกมเลยนะครับ งานภาพหรือว่ากราฟิกในภาคนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยนะ ซึ่งใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับกับ10อันดับเกมที่ผมเพิ่งจัดไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya ลาทุกคนนะครับ บาย